อืมเจ๊ เจ๊มานั่งอะไรตรงนี้อ่ะเจ๊หืม เจ๊ อะไรเด็กเจ๊ <laughs> เฮ้ยเขินนะเจ๊อืม <laughs> เขินเจ๊เฉยครับผมนะทุกคนนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ สวัสดีนะครับผมอันนี้เป็นหัวลากใหม่นะทุกคนนะเปิดตัวหน่อยกันนะผม เย้ หัวลากหัวลากเดิมแหละแต่ว่ามันเพิ่มเติมก็มีอ่า กี่ล้อวะเหี้ยเอ้ย อ่ามันมันเพิ่มล้อมานะครับผมแล้วก็หางใหม่นะครับผมหน่อยหางใหม่หางใหม่หางแจกนะทุกคนนะหางแจกนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับนะปีอัปเดตก็เป็นสแกนเนียเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม นี่ฮะหางสแกนเนียเหมือนเดิมแล้วกันเพิ่มเติมก็มีอ่าท่อแก๊สอ่ามันเขียนอะไรหกสิบแปดสิบเก้าสิบกันเลยวะเนี่ย ถังน้ำมันเราอยู่ด้านล่างถังแก๊สอยู่ข้างบนนะครับผมก็ เป็นอ่าไว้ส่งของนะผมนะก็สีฟ้าฮะอ่าผมเลือกเป็นหัวสีฟ้านะผมนะผมเดี๋ยววันนี้ ส่งงานลูกค้าอีกแล้วทุกคนครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปอ่ารับของ อ่าตอนนี้เราอยู่ไหนรับออเดอร์ลูกค้านะครับผมไปส่งที่ฟาร์มวัวนะครับนะ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาเอาอะไรดีวะ กูจะเอาอะไรดีวะเนี่ย <laughs> โอ้ย อากาศมันโคตรร้อนเลยครับทุกคนนะตอนนี้ครับ อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยอ๋อนี่ก็ฟาร์มวัวไอ้ที่เราไปส่งนั่นไงที่เราไปส่งวัวไงนะครับผมไอ้ที่เราไปส่งไปครัวนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอาอาหารวัวนะครับผมไปส่งอ่าไปส่งที่วัวแล้วกันนะครับผมเอาอาหารวัวนะครับ แล้วผมเห็นไอ้นั่นอยู่อ๋อนี่นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาอาหารวัวนะไปส่งที่ อ่า ไปส่งที่ไอ้นี่นะครับผมเดี๋ยวไปรับที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเอาอาหารวัวนะไปส่งที่ กูพูดกี่รอบแล้ววะ ไปส่งที่ไอ้คนขายวัวแหละนะผมนะ ประมาณนั้นนะผมโอเคเลยไป ไปทางไหนวะเนี่ยเยอะลืม ออกออกซ้ายออกขวานะผมเอ้ยเจ๊โอ้โหเจ๊มองอย่างเดียวเลยเจ๊ยิ้มด้วยนะคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจ๊ ไม่เอาไม่ไม่มองดิเจ๊ไม่มองดิโอ้โห เจ๊อย่ามองดิครับไม่เอานะครับ ไม่มองนะเจ๊นะไม่มองนะ วิแรงว่ะรถคันนี้แรงว่ะทุกคน แรงกว่ารถรถคันนั้นอีกเนาะ แรงมากเลยนะ แต่ว่าทางมันมองไม่ค่อยดีอ่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้าย ทางมองไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวผมจะปรับใหม่ โอ้สวัสดีครับอันนี้ทางรถไฟนะทุกคนนะ ปื๊ดจ้วกันเลยทีเดียวนะครับผมจวดๆนะผมจริงๆจวดๆเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ ไปทางไหนวะตรงไปเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนวะลืมหลง หลงทาง เอาใช่ใช่เลี้ยวซ้ายนะครับผมอันนี้คือไปรับ ไปรับอ่าของแล้วทุกคนไปรับไอโอ้โหเชี่ยชนกูกระเด็นเลย สามารถดูกระจกได้นะครับผมคือไปรับของอ่ะพูดง่ายๆนะผมไปรับไอตัวที่จะเอาไป ทำการไปส่งที่ฟาร์มวัวนะผมนะไปรับมานะผม ไปรับจากพ่อค้านะผมเบรกโคตรดีเลยลูกพี่ เบรกพี่อย่างดีเลยนะผม เบรกอย่างดีเลยครับผมนะปื๊ดไปกันเลยครับผม สวัสดีครับเติมน้ำมันไหมครับไม่เติมครับโอเคครับผม โอ้ซิ่งกันเลยครับผมเลี้ยวซอยนี้ไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยวนะครับ ซิ่งอยู่เหมือนกันนะครับผม โอ้แรงแรงกว่ารถคันนั้นอีกคันนั้นวิ่งได้แปดสิบเอง เออแต่อุบัติเหตุก็ตามมาเหมือนกันนะ เฮ้ยเหี้ยพลิกได้ <laughs> พลิกได้เฉย ผมนึกว่าจะพลิกไม่ได้ผมเงียบแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> พลิกได้เฉยเท่เอาเรื่องว่ะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะผมนะแหมสุดยอดไปเลยนะครับผม บูบู ซิ่งๆกันตัวกันเลยทีเดียวนะผม เราเหยียบซิ่งมากครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะผมนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับขับคีย์บอร์ดดีกว่าผมผม ผมจะปลอดภัยกว่านะ เออเลี้ยวซอยนี้หรือเปล่าวะ เออใช่ครับผมเลี้ยวซอยนี้นะครับผม เลี้ยวซอยนี้นะครับมีไฟหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ ว้าวเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนแล้วกันนะผมโอ้ดูดิ โอ้อันนี้คือไม่ได้แต่งนะทุกคนเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนั่น เดิมๆเลยครับผมนะหัวเดิมๆเลยครับไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นี่เราต้องลงไปข้างล่างนะทุกคน ต้องลงไปข้างล่างนะครับ คือตรงไปไม่ได้มันสุดแมปไปครับผม แอบโอเค กูจะดูทางกูไม่ได้ดูพวงมาลัยเนี่ยโอ้โห จะให้เห็นพวงมาลัยทำไมวะนะ ไปกันเลยครับผมบืนมานอน สวัสดีช่วงเช้าด้วยแล้วกันนะผมนะ คลิปนี้ก็ ก็กึ่งกึ่งเปิดตัวแล้วกันนะทุกคนนะ มันมันเป็นรถใหม่นะผมนะ คือ คือรถใหม่ตามจริงผมจะเอามาวันเว้นวันนะทุกคน วันเว้นวันหรือสองวันครั้งนะครับนะรถใหม่นะ คือมีมีเยอะครับรถใหม่มีเยอะมากครับมีแมคโครรถเก๋งรถเบนซ์ จักรยานมอไซค์เฮ้ยไม่ได้แดกกูล็อก เราเล่นแล้วผมพูดผิดพูดถูก เฮ้ยเฮียไปทางนี้หรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ แม่โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยนี่เป็นเป็นบ่อดีกว่าเป็นบ่อเลยครับผมแต่เราไม่มีแมคโครอ่ะทุกคน เราไม่มีแมคโครอ่ะทำไมดีวะเนี่ยมันเป็นบ่ออ่าอะไรสักอย่างนึงครับ เป็นบ่อทรายผมไม่มีแมคโครอ่ะ เดี๋ยวผมเสกเอาก็แล้วกันนะผม เดี๋ยวเราเสกเอาแล้วกันนะผมนะโอ้บนเขาเมื่อกี้ไปจ้าเลยผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเสกเอาก่อนแล้วกันนะผมขออนุญาตตัดตัดคลิปนะผมนะขออนุญาตแล้วกันนะผม โอเคผมตอนนี้เราก็ซื้อเรียบร้อยนะครับผมโดยที่เราจะไปส่งที่ฟาร์มวัว อ่าบริเวณตรงนี้นะครับผมนะนี่ที่เราไปส่งแมคโครอ่ะเออใครจำได้บ้างนะครับผมก็คือเราจะออกขวามาทางนี้ออกขวามานี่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 ปึ๊บวิ่งไปตามทางไปเลยไม่ต้องเลี้ยวซอยอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วเจอสามแยกเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็มาทางนี้เลยนะครับผมไป เดี๋ยวทางกันเลยครับผมนะไม่ไกลไม่ใกล้นะครับผมไม่ไกลไม่ไกลนะครับไอ้ที่เหยียบไปเลย เหยียบไปเลยครับผมนะ เออไม่ไกลไม่ใกล้นะครับผมนะไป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 สวัสดีครับเจ๊มึงยิ้มตลอดเวลาเลยนะเจ๊มึงคิดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เออเจ๊เป็นคนตีนนี่มายิ้มตลอดเวลาเลยนะโอ้โห สวัสดีครับพี่โอ้โหมึงชนกูอย่างเดียวเลยนะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยน่าลอกของมากเลยทางนี้โอ้โห ขออนุญาตเปิดแผนที่หน่อยแล้วกันนะผมคือคนดูจะไม่เห็นนะครับแต่ผมจะเห็นคนเดียวแล้วกันนะผมนะหวงหวงนะผม เออสวัสดีครับเจ๊มึงยิ้มทำไมนะเจ๊ นี่เป็นฟาร์มเลยครับเนี่ย เอาฟาร์มอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ใหญ่ชิบหายเลยวะ อ๋อที่ขายอ้อยเหรอ ไม่รู้อ่ะเออผมว่าจะเอาอ้อยเอ้าพี่ไปไหนอะพี่โอ้โหมึงโอ้ มึงเดินชิวยังวะเนี่ยพี่โอ้โห มึงไม่แดดไม่ร้อนอะไรกันหรือไงวะเนี่ยไม่มีงานไม่มีการทำอะไรหรือไงวะเนี่ย เอ้ยพวกนี้นะผมนะ โอ้ นี่ผมเราก็ผ่านผ่านแล้วข้างบนคือทางรถไฟนะทุกคนข้างบนเป็นทางรถไฟนะครับ ทางรถไฟ ใช่เปล่าวะเนี่ย ใช่ทางรถไฟเปล่าวะเนี่ย ใช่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  เนี่ยผมเราก็จวดตรงไปดูเลยครับทุกคนครับนะจวดไปเลยนะครับผม จวดไปเลยแล้วกันนะครับ จวดไปเลยทุกคน เรามาส่งแมคโครตรงไหนวะเนี่ย แถวแถวนี้แหละผมจำได้ แถวไหนวะ ผมจำได้แถวแถวนี้แหละที่เรามาส่งแมคโครอ่ะเออใครจำได้บ้างครับทุกคน ไอ้ตรงนี้หรือเปล่าวะที่เลี้ยวไปเมื่อกี้ แล้วพี่แกจอดรถทิ้งทำไมเนี่ยฮะ ถามหน่อยแล้วกันนะโอ๊ยเย้ยเบรก สวัสดีพี่จอดทำไมอะพี่เอาผมจอดเยี่ยวครับพี่ครับผมจอดเยี่ยวครับผม อ๋อจอดเยี่ยวแล้วโอเคโอเคได้ได้ได้ไปไปตามสบายเลยแล้วนะผม จอดเยี่ยวก็มาทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จอดเยี่ยวตามด้วยนะ นะผม เออ เจ๊สวัสดีครับเจ๊เจ๊แกเนี่ยมึงมีมึงแบบหน้าตามีความสุขมากเลยนะเจ๊เนี่ย นะผมนะ เจ๊แกเนี่ยโอ้มีความสุขจังเลยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย ไม่รู้อ่ะคืออะไรวะ อันนี้ออกสายครับผมเดี๋ยวเราจะวิ่งทางที่ไม่ดีแล้วนะทุกคนนะ เราจะไม่ได้วิ่งทางลาดยางแล้วนะครับผม เราจะไม่วิ่งทางนี้นะ เออซึ่งมันเป็นทางลัดนะผมมันไม่ใช่ทางลัดหรอก คือมันเป็นทางเดียวที่ไปได้เท่านั้นแหละอ่าทางเดียวที่ใกล้ที่สุดนะครับผม คือถ้าเราจะไปทางนู้นมันก็อ้อมไปอะนะครับ แต่มันมีทางดีอยู่นะ มัน <laughs> ก็มีทางดีๆอยู่นะไปเราไม่ไปวะเนี่ยเราไปทางดีทางนู้นดีกว่ามั้งเนี่ย ผมว่าเราไปทางดีทางนู้นดีกว่าวะมีทางดีอยู่นะ เออไปทางดีๆดีกว่านะครับ เออไปทางดีๆทางดีๆมีก็ไปน้อยนะครับผม นี่ นะครับผมก็ดูกันมันๆเพลินๆแล้วกันนะทุกคนนะ นี่คืออะไรครับอ๋อเป็นคลองเหรอคลองน้ำแห้งเลยนี่หว่า คลองน้ำแห้งครับทุกคน อันนี้คืออะไรครับเนี่ยข้าวโพดเหรอ เรานี่เป็นช่างน่าสงสัยจริงๆนะ สงสัยไปหมดแล้วผม ไม่ใช่ทางนี้ครับผมไปอีกสักนิดนึงครับ เออเจนเจนเจนมันจะคว่ำมานะเลย เออเจนลูกพี่โอ้โหมีตั้งสองล้อล้อเลี้ยวอ่ะ นี่ผมเลี้ยวซอยนี้นะผมเลี้ยวขวาซอยนี้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นทางดีอ่ะนะครับผม สวัสดีครับพี่ผมมาส่งวัวครับสวัสดีครับมา ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ ผมเอ้ยไม่ใช่ส่งวัวส่งอาหารวัวดิ ส่งอาหารวัวครับเป็นเขาน่าจะเป็นปุ๋ยหมักวัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนะ ปุ๋ยเอาไปหมักให้วัวกินประมาณนั้นนะผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาสั่งผมก็ เขาสั่งผมก็จัดให้นะผมจัดให้ จัดให้ได้ตลอดไม่มีขัดอ่ะเออก็คือเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดนะ คนละเรื่องคนละราวกันเลยครับ มัน มาถูกทางเปล่านะน่าจะถูกนะผม เฮ้ยทางนี้มันทางดีกว่าทางนั้นอีก น่ะทางลาดยางไอ้ทางหินคุกอย่างดีเลยนะ นะครับผม อ่าเลิกเลิกคุกแล้วเว้ยมันเลิกคุกเลยว่ะ ทางนี้เราต้องระวังครับทุกคนครับมันทางไม่ค่อยดีแต่ใกล้ถึงแล้วครับหนุ่นอยู่ข้างหน้านั่นเอง ใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ เจ๊มึงยิ้มตลอดเลยนะเจ๊นะ ไม่เอาดิไปยิ้มดิเจ๊ จะยิ้มทำไมดิเจ๊ใจคอไม่ค่อยดีเลย เจ๊แกเนี่ยมันยิ้มตลอดเลยอารมณ์ดีใช่ป่ะเลยเจ๊เนี่ย มากับกูทำไมวะเนี่ยเด็กรถเหรอเนี่ย จอดข้างทางล่อเด็กรถซะมั้งเนี่ย ถึงแล้วครับผมนู่นครับผมถึงเรียบร้อยนะครับผมเย้โอ้ตรงนี้เป็นสี่แยกครับผม สี่แยกไฟเขียวนะครับผม สี่แยกไฟเขียวก็มาครับผม โอ้โหน้ำนี่มึง น้ำมึงเต็มขนาดนี้มึงไม่ปล่อยลงท่อวะเนี่ย อัดท่อไว้เหรอ สวัสดีครับลุงมาถึงแล้วครับลุง ลุงเอ้า สวัสดีครับพี่เอ้าแฝดเจอแฝดไว้ทุกคน เจอแฝดแล้วทุกคน <laughs> เจอแฝดเฉยเลย โอ้ว้าวสวัสดีครับพี่โอ้โหเจอแฝดเฉยเลยเนี่ย แหมเจอแฝดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเท บริเวณข้างๆรถคันนี้นะทุกคน โอเคขออนุญาตถอยไปเทเลยแล้วกันนะผม แถวนี้คือแบบว่าเอ่อ ไอ้นี่ลุงหมดเลยครับเทไปเลยครับผมเขามีแมคโครอยู่แล้วเขาไม่ต้องกลัวหรอก ลุงแกแม่งรวยจริงครับแม่ออกแมคโครเลย ครับผม นี่ผมก็เราก็มาส่งให้ลุงแล้วกันนะผมนะไอ้เฮียดำไม่ได้ ทำไมมึงดำไม่ได้วะเนี่ย ที่กูก็ซื้อแล้วนะ ซื้อหมดแล้วนะทุกคนแต่มันดำไม่ได้อะไม่รู้ทำไง คือมันไม่ใช่ที่ดำใช่ไหม จะบอกว่ากู จะบอกว่าผมไอ้นี่ใช่ไหม ไม่รู้กาลเทศะใช่ไหม ดำไม่ดำไม่ถูกที่ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกอุ้ย โอ้โหไม่รู้มันเป็นเหว ดำตรงนี้ก็ได้นะผมเฮ้ยจะติดติดติด อย่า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 ติดอย่าติด ต้องพุ่งทะยานนะทุกคนนะต้องพุ่งพุ่งทะยานแรงๆครับอ่านี่ได้แล้ว อ่าดำไปเอาทำไมมันดำไม่ได้อ่ะ กด N เหรอ กด N กด Q กด กด G เหรอ เชี่ยดำไม่ได้อีกโอ้โห ดำไม่ได้ทุกคนครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมันดำไม่ได้ไม่รู้จะทำไงนะครับผม มันดำไม่ได้เนาะไม่รู้จะทำไงครับ ก็ เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะมันบอกว่าอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับนะก็มันดำไม่ได้มันบอกว่าดำไม่ได้มันไม่ให้ดำอ่ะโอ้โหโอเคผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับมันดำไม่ได้นะทุกคนครับก็เอามาส่งลุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงก็จะเอาออกเองของลุงนั่นแหละนะผม เดี๋ยวจะเอาวัวมาส่งลุงนะผมในวันต่อไปแล้วกันนะทุกคนนะ ก็คือลุงเอาอาหารเอาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นี่หว่านี่คืออะไรครับเนี่ย นี่ส่งน้ำโอเคแล้วน้ำมึงไม่กินข้างล่างเอา โอ้โหดูฟาร์มลุงดิทุกคนโอ้โหมึงวัวมันจะขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ ร้อนมาก